ความอดทนสิ้นสุดลง นับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมกี่ครั้ง
โลโล
ลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่ เดินด้วยกันก้าวให้ไกล ตรงหน้าเรามีอนาคตใหม่ใหม่นาฬิกา ไม่หยุดเดิน ใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ คือประชาชน คือทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน ไม่เคยจะเกรงกลัว มีแค่มือก็จะชูขึ้นสุดฟ้านี่ไงประชาชน นักและ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครเขตแปดทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้จากบางบอนมาช่วยนาบอนนะคะนาบอน แล้วก็มีช้างกลางมีอะไรอีก ฉวางมีอะไรอีก พิบูลนะคะ พิบูลอ่าตั้งใจตั้งใจจะมาพูดถึงนาบอนอย่างเดียวเลยสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านวันนี้ไอก็มีโอกาสได้มาปราศัยที่นครเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเคยมาร่วมกิจกรรมเนี่ยหลายครั้งแล้ววันนี้สิ่งที่อยากจะมาพูดก็คือตอนนี้นะคะถนนทุกสาย มุ่งมาที่นครเขตแปด คนมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งก็มาที่นครเขตแปดไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีตัวจริง และรัฐมนตรีร่างทรงก็มาที่นี่ นะคะ จะเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือจะเป็นรองประธานสภาก็มาที่นี่ ที่นี่เนื้อหอมมากนะคะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหารก็มุ่งหน้ามาสู่ นครเขตแปด และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขอโอกาส ขอโอกาสอีกครั้ง สำหรับคนที่เคยพลาดพลั้งไป ขอโอกาสอีกครั้งสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้โอกาสขอโอกาสอีกครั้งสำหรับคนที่เคยได้ไปแล้วและยังทำได้ไม่ดีขอกลับมาทำใหม่ พ่อแม่พี่น้องคะ แต่ไม่มีใครสักคน กล้าพูดว่าทำไมวันนี้ถึงเกิดขึ้นทำไมการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ถึงต้องเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะอะไร คนเก่าทำไม โดนใบแดง ถูกต้องไหมคะ โดนใบแดงจึงต้องมีการเลือกตั้งใหม่แต่ไม่มีใครกล้าพูดไอ้ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมเราถึงไม่พูดข้อเท็จจริงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ถึงต้องมีเลือกตั้งใหม่และ ทุกคน ผู้ลากมากดีรัฐมนตรีรองนะคะรองรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีรองประธานสภามาที่นี่ทุกคนมาขอโอกาสแต่ไม่มีใครสักคนที่ขอโทษคนนคร ที่ ทำให้เกิดการทุจริตจนเราต้องเสียงบประมาณในการเลือกตั้งใหม่ ทำไมเราไม่พูดความจริงกันทำไมประเทศเราไม่พูดความจริงกันว่ามันมีสิ่งนี้ และหลายๆคนรู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้ว ใครได้ห้าร้อยแล้ว เห็นที่บอกว่าอีกเวทีหนึ่งเนี่ยนะคะสามพันห้า สามพันห้าถ้าขนคนไปเต็มรถเอาไปเลยสามพันห้าแล้วจะไปแบ่งกันยังไงก็แบ่ง และ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไอเชื่อ ว่า ครั้งหนึ่ง ตอนที่ท่านยังเป็นเด็กนะคะ ตอนที่ท่านยังอายุ เท่าน้องคนนี้ ท่านเคยรู้สึกว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่ สังคมไทยประเทศไทยไม่ใช่แค่ที่นี่แต่มันทุกตารางเมตรทุกตารางนิ้วมันหล่อหลอมให้เรายอมรับกับการคอร์รัปชันให้เรายอมรับกับการทุจริต และ บอกแล้วว่า ทุจริตได้ ถ้าประเทศเจริญถ้าคอคอร์รัปชันได้ถ้าเศรษฐกิจดี ถามหน่อย ว่าที่ประเทศเรา มันมาได้แค่นี้ที่มันไม่มีเทคโนโลยีที่มันไม่สามารถไปแข่งขันกับโลกได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไร มันเป็นเพราะการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในทุกๆระดับ พูดแบบนี้มันไม่เห็นภาพถูกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไอซ์จะพูดให้มันใกล้ตัวคนที่นี่ขึ้นสักนิดนึง หมู่สิบห้า ละอาย ฉวางใช่ไหม ถนนที่หมู่สิบห้าละอาย พ่อแม่พี่น้องไปดูแล้วกันว่าทุกวันนี้มันเป็นยังไง ไม่ต้องไปไกลกว่านั้นเลยไม่ต้องไปไกลกว่านั้นเลย เช้าเนี้ยนะดู รถไฟเส้นนี้ มันล้าหลังไปสี่สิบปี ถนนที่มันทำไม่เสร็จ ที่คุณภาพมันลดลง อาหารกลางวัน ของลูกหลานของทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณภาพมันลดลงเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะคอร์รัปชันเพราะทุจริตและมันเกิดขึ้นทุกระดับ ถามว่า ทำไม ทำไมกูต้องทนน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะ ที่ผ่านมาทุกๆคนเนี่ย มันเหมือนเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าใครจะเข้ามาไม่ว่าใครจะเคยพูดอะไรยืนตรงไหนแล้วปราศัยสัญญาอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนยอมจำนนกับระบบนี้ทุกคนไม่เคยคิดจะแก้ไข และสุดท้ายเขาเหล่านี้ก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบ คุณพี่ คุณป้าคุณแม่พี่บ่าวนายหัว คิดว่าเขามีห้าร้อยคิดว่าเขามีสามพันห้าคิดว่าเขามีพันหนึ่งอ่ะ เขาเอาเงินมาจากไหนมาจ่ายพวกท่าน เขาก็คอร์รัปชัน ทุจริต ตอดกินเอาจากถนน ตอดกินเอาจากค่าอาหารกลางวันของเด็กเล็กตอดกินเอาจากระบบการศึกษาตอดกินเอาจากค่าไฟที่ท่านต้องจ่ายอยู่ทุกๆเดือน แต่ ที่ผ่านมา มันไม่เคยมีใครเลยที่จะกล้าพูดเรื่องทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างเต็มปากเต็มคำเพราะอะไร เพราะพวกมึงมันเหมือนกันหมด พวกมึงทุกคนมันเหมือนกันหมดเลย เข้ามาสัญญาอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ถามนะ วันนี้มีกี่เบอร์สี่เบอร์ สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์ที่แข่งกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีสี่เบอร์ที่เต็ง ถูกไหม ทุกคนลองขีดเส้นดูนะ อะไรที่มันแตกต่าง ระหว่างสี่คนนี้ อะไรที่มันแตกต่างระหว่างผู้สมัครสี่เบอร์นี้ มันไม่ใช่แค่เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นรัฐบาลและอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน มันไม่ใช่ทุกท่านรู้อยู่แล้วในใจว่าอะไรที่มันแตกต่างกัน พรุ่งนี้คืนหมาหอน มีใครมารอรับเงินจากพรรคส้มไหมไม่มี เพราะอะไร เพราะทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าพรรคนี้มันแตกต่าง แต่ สิ่งที่ มีคุณป้าคุณแม่มาจับมือไอ้แล้วบอกว่า ชอบนะ รัก แต่อาจจะไม่อยากเลือกให้ เพราะว่าต้องเกรงใจเขา รับของเข้ามา เขาเคยช่วยฝากลูกเข้าโรงเรียน เครือข่าย ก็อยู่กินกับเขา คุณพี่คุณป้าคุณแม่ ถามหน่อย ว่าทุกท่านนะที่นี้เนี่ย มีอะไรที่ติดค้างคนพวกนั้นจริงๆเหรอ ทุกอย่างอำนาจบารมีเงินทองชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้มาเขาได้มาจากทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งนั้น เขาได้มาจากทุกเสียงที่สนับสนุนให้เขาไปยืนอยู่ตรงนั้น และถามหน่อย เขาตอบแทนท่านแบบนี้ ท่านยังคิดว่าท่านติดค้างอะไรเขาอยู่อีกหรอ ถามใจทุกท่านเลยนะ ภาษีที่เสียไป คะแนนเสียงที่กาให้เขาไป ปีหกหก มีใครที่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเคยลงคะแนนมีใครที่นั่งอยู่ที่บ้านแล้วเคยลงคะแนนแล้วคิดบ้างไหม ว่าเขาจะไปรวมกันว่าเขาจะไหลไปรวมกัน ไม่คิด แต่วันนี้เขาไหลไปรวมกันแล้ว และการเลือกตั้งวันนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจ มีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาล หลายๆคนพูดว่า ต้องเลือกอะไร ต้องเลือกรัฐบาลเพราะว่าอะไรเขาจะเอางบมาลงเขาจะเอางบมาลงเขาจะผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจ ถามหน่อยเวลาเอางบมาลงเนี่ย มันแดกหัวคิวมันกี่เปอร์เซ็นต์ ทุกโครงการ ทุกโครงการกล้าพูดได้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะลงที่ไหนมีคนแดกทั้งหมด พี่บอกว่าพี่บอกว่าอะไรนะ แตกเลือด แตกเลือด กินกันทั้งนั้น กินกันจนถนนหนทางที่บ้านท่านมันมีคุณภาพได้แค่นี้มันกินจนคุณภาพในระบบการศึกษาของลูกหลานท่าน มันมาได้แค่นี้ บอกขอโบกมือให้คนบนรถไฟก่อนนะ ทักทายค่ะคุณพี่ เบอร์สามนะ วันอาทิตย์นี้ใครที่อยู่บนรถไฟ อย่าลืมกลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกลับมาเลือกคนที่จะไปเป็นปากเป็นเสียงเป็นศักดิ์เป็นสี เป็นมือเป็นเท้าให้ท่านจริงๆแล้วเราจะมาเปลี่ยนนครกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมา หลายๆคนบอกว่า เลือก ต้องเลือกรัฐบาล เพราะเขาจะเอางบมาลงเพราะเขาจะไปกระจายอำนาจ ถามหน่อยว่า ภาคใต้เนี่ย ที่ทุกคนรู้กันดีว่ารัฐมนตรีคนไหนเป็นโควต้าภาคใต้ เป็นรัฐมนตรีมากี่วันแล้วคนใต้จำชื่อได้ไหม คนใต้คนนครรู้สึกไหมว่าเขาทำอะไรให้คุณภาพชีวิตของท่านดีขึ้น ตอบหน่อย รู้สึกไหมว่าเขาทำอะไรให้คุณภาพชีวิตของท่านหรือภาคใต้มันดีขึ้นแบบที่เขาสัญญาไว้ ไม่มี และท่านจะสนับสนุนอีกหนึ่งเสียง เพื่อให้เขาไปยืนกุมไข่กุมเป้า แล้วก็ยืนพยักหน้า เออทั้งหมดกับสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำเหรอคะ คุณพี่คุณป้าคุณแม่ ทนไหวเหรอ คนใต้นี่เขาเรียกว่าร้อยหนักนะ ไปไหนมันต้องทำเอิดถูกไหมสสเวลาเราเลือกมาเนี่ย เราอยากให้เขาไปทำเอิดในสภา เพื่ออะไรเพื่อไปเป็นปากเป็นเสียงเป็นศักดิ์เป็นสีให้คนใต้ แต่ท่านจะเลือกอีกหนึ่งคนเข้าไปเพื่อไปยืนกุมไข่กุมเป้าแล้วบอกว่าได้ครับนาย แบบนี้เหรอ ท่านอยากได้ไหมคนอย่างรังสิมันต์โรมท่านอยากได้ไม่อยากได้ อยากได้คนอย่างลิซ่าภัคมลมาเป็นสสเขตไหม ถ้าอย่างนั้นท่าน ต้องส่งด็อกเตอร์ณัฐเข้าไป ให้เขาได้มีโอกาสให้เขาได้มีพื้นที่ในการพิสูจน์ วันหนึ่ง เมื่อก่อนสองปีที่แล้ว ไอ้สสเขตเหมือนกัน บางบอนจอมทองหนองแขม หลายๆคน ก็เคยสบประมาทเราก็เคยดูถูกเราว่า มีปัญญาเข้าไปทำอย่างที่พูดได้เหรอ มีปัญญา แมงเข้าจมูก หลายๆคนสบประมาทว่ามีปัญญาเข้าไปทำได้เหรอ หลายๆคนสบประมาทว่า เป็นลูกตาสีตาสา เข้าไปในสภา จะไปจัดการจะไปดูแลพ่อแม่พี่น้องในเขตได้เหรอทุกวันนี้ ไอ้ พิสูจน์แล้ว ว่า คนที่มาจากรากหญ้าคนที่มาจากลูกตาสีตาสาคนนี้เข้าไปพูดแทน คน ที่เป็นคนรากหญ้าคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานพูดแทนทุกๆคนที่เขาเลือกเรามาได้ ดังนั้น ไอ้อยากจะให้คนนคร เขตแปด ทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านให้โอกาสดร.ณัฐ เขาทำเขาเคยทำเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับรังสิมันต์โรม ให้โอกาสเขาได้ไปทำเรื่องอื่นๆที่มันสำคัญที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ในสภา ให้เขาได้มีโอกาสเป็นรังสิมันต์โรมให้เขาได้มีโอกาสส่องแสงอย่างลิซ่าให้เขาได้มีโอกาสทำให้สสนคร เป็นปากเป็นเสียงเป็นเกียรติเป็นสีให้คนนครจริงๆให้โอกาสเขา ไอเชื่อ ว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้าน รักพรรคประชาชนเอาใจช่วยพรรคประชาชน แต่ท่านมีเหตุผลอีกร้อยแปด ที่อยู่ข้างหลังท่าน ที่จะทำให้ท่านไม่ลงคะแนนให้เรา แต่เรา มีเหตุผลเดียวจริงๆ คือ เราต้องการโอกาสในการเปลี่ยนแปลง เราต้องการโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนครเขตแปดและมันไม่ใช่แค่นครเขตแปดท่านก็รู้ การที่นครเขตแปดเปลี่ยนนั่นหมายถึงนครทั้งจังหวัดเปลี่ยน และนครคือศูนย์กลางของภาคใต้ คือสัญลักษณ์ ถ้านครเขตแปดเปลี่ยนรอบหน้าเจ็ดศูนย์ภาคใต้ก็เปลี่ยน สิ่งที่ไอ้ขอมีแค่นี้จริงๆคือ โอกาสจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ท่านเคยเลือก เข้าไปแล้วเป็นรัฐบาลสองคนเข้าไปแล้ว ขอโอกาสสักครั้งได้ไหม เลือก ให้โอกาสพวกเราให้โอกาสพรรคประชาชนในสนามนี้และ กลับไปบอกทุกคนที่อยู่รอบตัวท่าน ขอโอกาสให้นครเขตแปดได้เปลี่ยนขอโอกาสให้นครได้เปลี่ยนขอโอกาสให้ภาคใต้ได้เปลี่ยนและ เมื่อภาคใต้เปลี่ยนประเทศเราก็จะเปลี่ยน สิ่งที่ ทุกท่านเคยทนมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีใครแก้ มันไม่มีใครมีปัญญามันไม่มีใครมีความกล้าหาญมากพอเข้ามาแก้เรื่องทุจริตเรื่องคอร์รัปชัน เราทุกคนสสทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ จะทำให้ และ จะทำให้ดีที่สุด ให้สมกับโอกาส โอกาสที่ทุกท่านให้เรามา ขอโอกาสสักครั้ง จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลย สนับสนุน เพื่อนของพวกเราดร.ณัฐ นครเขตแปด ท่านมีหนึ่งเสียงท่านกาหนึ่งเสียงท่านมีคนในครอบครัวท่านบอกให้คนในครอบครัวไปกาท่านมีเพื่อนบ้านท่านช่วยเราหน่อย สิ่งที่เราขอ อย่างเดียวคือโอกาส แต่สิ่งที่ท่านได้รับมา จากพรรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเงิน ฝากลูกเข้าโรงเรียนระบบอุปถัมภ์สิ่งต่างๆ เข้าใจ เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องตอบแทนเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ค้ำคอท่านอยู่ แต่ ไอ้ย้ำอีกครั้ง เราขอโอกาสแค่ครั้งเดียว เปลี่ยนนครเขตแปดและทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไปเปลี่ยนนครด้วยกันและเราจะเปลี่ยนภาคใต้ด้วยกันแล้วเราจะเปลี่ยนประเทศนี้ไปด้วยกันทำให้มันเป็นประเทศที่ดีขึ้นทำให้มันเป็นประเทศที่มันมีความหวัง ให้กับลูกหลานของทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ทำให้มันเป็นประเทศที่มีความหวังสำหรับคนที่กำลังจะเกษียณอายุวัยหกสิบ ให้ท่านได้มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ที่ไม่ต้องควักที่ไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ความเหลื่อมล้ำ ที่ ไม่ต้องติดอยู่ในระบบอุปถัมภ์ไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณของนักการเมืองคนไหนอีกต่อไปตั้งแต่ วันนี้ เป็นต้นไป มีมือถือ เอามือถือขึ้นมาโทร กลับไปมีข้างบ้านไปบอกข้างบ้าน มีลูกมีผัวมีพ่อมีแม่มีรถเครื่องมีกระบะ พาทุกคนไปเลือกกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ขอแรงทุกคนทุกท่าน ท่านมีหนึ่งท่านหาให้เราสิบ เรามีโอกาสที่สนามนี้ และ พวกเราจะเปลี่ยนนครเขตแปดและเปลี่ยนนคร และเปลี่ยนภาคใต้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา